ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว กรี๊ดอย่างต่อเนื่องยาวนานได้เลยนะคะและนี่คือทัพนักแสดงจากซีรีส์แม่หยัวนะคะใหม่ดาวิกา
ครับ ฟิล์ม ธนภัทร
พี่ตุ้ยธีรภัทร
คุณเฟิร์น นพจิราครับ
บิ๊นท์ สิรีธรนะคะพ้อยท์ ชลวิทย์แป้งอรจิราค่ะ
และแน่นอนนะครับนอกเหนือจากทีมนักแสดงแล้วนะครับนี่พี่ตูนครับ
ว้าว
ขอเชิญทีมผู้สร้างสรรค์ทั้งสองท่านนะครับพี่ตุ๊กพันธรรมและพี่ลักษณ์ศิริลักษณ์ขึ้นมาบนเวทีอีกรอบหนึ่งนะครับ
เชิญค่ะโอ้โห
นี่
สุดยอด เมื่อยแก้มมากค่ะโอ้โหอย่างนี้ตลอดเลยเชิญค่ะพี่รักเชิญค่ะ ทุกคนคะอยากจะให้ตั้งใจฟังจริงๆนะคะเพราะว่านี่คือซีรีส์เรื่องยิ่งใหญ่และนี่คือจุดเริ่มต้นของไอเดียและสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดผ่านแม่หยัวฟังจากพี่ตุ๊กพันธรรมค่ะ
ครับ ฮัลโหลครับก็พอพี่บอยกับพี่ป้อนชวนมาทำ เมื่อดู line up แล้วก็รู้สึกว่า oneD Original จะขาดช่องคือประเภทหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
ครับ
คือ Epic
อืม
คือถ้าไม่มี Epic มันจะไม่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ก็เลยบอกพี่บอยพี่ป้อนว่าขอ Epic Historical Drama แปลว่ามหากาพย์หนึ่งเรื่องเพื่อให้
ค่ะ
oneD Original line up แรกสมบูรณ์
อ๋อ
นั่นคือที่มาของเรื่องนี้ครับ
แล้วมันก็ยิ่งสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพราะนี่คือตัวจริงที่สร้างให้มันเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นภาพออกมาพี่รักค่ะ
ท่านก็บอกว่าถ้าจะเอา Epic ต้องฉัน เพราะฉันมหากาพย์ที่สุด ก็เลยเชิญพี่เขามา
ตัวจริงนั่นเองค่ะพี่รักค่ะบอกถึงความตั้งใจที่ถ่ายทอดผ่านแม่หยัวหน่อยค่ะ
เออจริงๆต้องบอกว่าถ้าจะทำ Epic นะคะอย่างที่สตูดิโอต้องการเนี่ยช่วงที่สนุกที่สุดเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยคืออยุธยา
ค่ะ อืม
นะคะเพราะเป็นช่วงที่จริงๆใน ระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของประวัติศาสตร์อยุธยาเนี่ยมีการชิงบัลลังก์ถึง สิบห้า ครั้ง เป็นช่วงที่เดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะทำ
อืม
Epic คือช่วงนี้สนุกที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าตัวเราเองอ่ะเราไม่ได้อยากทำเรื่องสงครามไม่ได้อยากทำเรื่องการรบเราอยากเล่าเรื่องคนอยากเล่าเรื่องข้างในจิตใจของคนแล้ว
ครับ
อืม
ก็อยากเล่าเรื่องผู้หญิง
ค่ะ
นะคะ ผู้หญิงที่มีสีสันแล้วเดือดที่สุดก็ต้องคนนี้คือท้าวศรีสุดาจันทร์เราถึงได้เริ่มทำเรื่องแม่หยัวค่ะ
อืม
ที่สุด แค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้นเอาอย่างนี้
ครับ
เราอะได้เห็นตัวอย่างแล้วอย่างที่แชมป์บอกว่ามันเป็นกระแส Talk of the Town ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฟังจากปากของนักแสดงดีกว่านะคะว่าเล่นเป็นใครและ
ใช่
character เป็นยังไงและที่พี่รักบอกว่ามันมันที่สุดเนี่ยเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยมันมันจากแต่ละตัวละครยังไงเชิญเลยค่ะ
ครับ ต้องเริ่มต้นที่พี่ตุ้ยก่อนเลยนะฮะเพื่อจะได้เข้าใจในทิศทางเดียวกันถูกไหมฮะพี่รักครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญครับพี่ตุ้ยครับ
ก็สวัสดีครับ เล่นเป็นพระชัยราชาครับผม ครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างปัญหาทั้งหมด นะครับ จากการที่มาชิงราชบัลลังก์คืน แล้วหลังจากนั้นก็ ก็จะป่วนอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
เริ่มความปวดแรกค่ะไปค่ะ
เชิญครับคุณใหม่ครับ ต้องใครก่อน
สวัสดีต้องใช้
ได้เลยครับตรงนี้มีไมค์แล้วได้เลย
โอเคก็สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกานะคะรับบท รับบทเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะก็เป็นหนึ่งในสนมของสี่ทิศค่ะ
ครับ
แล้วก็มีภารกิจคือจะมา จะมาชิงบัลลังก์ค่ะ
นี่
สวยทุกคนมาแบบนิ่งๆแต่เชือดนิ่มๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะ
ด้วยท่าที่ ใหม่เชื่อว่า ค่ะ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ได้แค่นี้นะได้แค่นี้นะคุณฟิล์มครับ
ค่ะ
ครับผมก็
จะได้เล่าไหมจ๊ะ ฉันจะได้ฟังเรื่องย่อไหมจ๊ะนวล
เอ๊ะฟิล์มอันนี้ใหม่จ้างได้ไหมอีเวนต์หน้าใหม่
ครับผม ไปไหมครับ
ไม่ไปหรอก
ครับก็ รับบทเป็นวามนนะครับเป็น คนรักของท้าวศรีสุดาจันทร์ตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้วก็มีภารกิจร่วมกันคือมาชิงบัลลังก์จากพี่ตุ้ยครับ
แล้วเราต้องทำด้วยไหมท่าพับเป็ด
ไปติดตามใน ในแม่หยัวครับ
จริงๆเป็นเป็นขาฟิล์มนะฮะที่เห็น
อ่ะทีนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเมื่อกี้เมื่อกี้ใหม่เป็นเรียกอะไรสี่ทิศนะคะ
เป็น
เป็นภรรยา
สนมเอกสี่ทิศ
สนม
สนมเอกสี่ทิศ
ใช่ค่ะ
อ่านี่คือทิศแรก ทิศ
ของคุณใหม่ทิศตะวันตกใช่ไหมฮะ
ที่ตะวันตก
อ่าอีกสามทิศที่เหลือครับ
ทิศตะวันตก
พี่แป้งครับ
แป้งนะคะแป้งเป็นอีกหนึ่งทิศนะคะในสี่
เอายุคนี้แล้วเหรอ
ครับ
ทิศเราไม่บอกว่าเอ๊ะ ทิศตะวันออกค่ะก็เป็นเอ่อเมียแรกนะคะ
นี
ตั้งแต่ก่อน่ที่พระชัยราชาจะขึ้นเป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นก็เป็นเมียที่เด็กที่สุดด้วยนะตรงนี้นะคะ
ชอบ inner แป้ง ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะบินละคะบินละคะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสนมของพี่ตุ้ยนะคะชื่อละอองคำค่ะมาจากทางเหนือ
อ่า
เป็นลูกออกยาสุโขทัยค่ะก็ไม่ได้มาเล่นๆก็บอกได้แค่นี้
นี่
ไม่มีใครมาเล่นๆเลย
มีเหนือแล้วในชาวใต้ชาวใต้เลย
นี่นี่นี่
ใช่แล้วค่ะจะผ่านทีนี้ไปได้ยังไงนะคะ
ครับ
ก็เฟิร์น นพจิรานะคะรับบทเป็นตันหยงค่ะเป็นสนมมาจากทางทิศใต้นครศรีธรรมราชนั่นเองบอกเลยว่าตัวละครนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ
มาเล่นๆปะ
เล่นอะไรดีนะ
และอีกหนึ่งหนุ่มครับคุณพ้อยครับ
ครับผมเล่นเป็นขุนพิเรนทรเทพครับเป็นทหารคู่ใจของพี่ตุ้ยธีรภัทรเลยครับ
ไม่
ทำทุกอย่างแทนพี่ตุ้ยเป็นมือเป็นตีนให้
แต่ว่าไม่ไม่ไปเกี่ยวกับสนมทั้งสี่ของเขาใช่ไหมเขา
ไม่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 เกี่ยวครับ
เริ่มเริ่มเริ่มต้นจากดูแลสนมก่อนครับ
ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้คือรับสั่งส่วนตัวนะฮะรับสั่งส่วนตัว แต่จริงๆแล้วคือทำทุกอย่างแทนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะ ทุกคนมีความตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากๆกับการได้อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ครับ
ปรบมือดังๆให้กับทีมผู้สร้างสรรค์และนักแสดงแม่หยัว
ครับผม
และนี่ก็คือ oneD Original ทั้ง ห้า เรื่องในปีนี้นะครับ พบกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน oneD นะครับโหลดโหลดเลยโหลดเลยดีไหมฮะ คิว อาร์ code อย่างนี้นะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้นะครับมากๆนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามชม oneD Original ฝากสนับสนุน oneD Original ด้วยนะ